ใช้ใบเตยมีสรรพคุณหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นการต้มเพื่อดื่มบรรเทาสมุนไพร หรือได้กลิ่นหอม วันนี้เกี่ยวกับเรื่องกลิ่นหอมครับ ใบเตยมีกลิ่นหอมนำใบเตยที่ได้นะครับ จากการปลูก เนี่ยนะครับ มาทำความสะอาดโดยใช้ ผ้าในการเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนำใบเตยครับ มาในการผูกรัด ให้เป็นปมหรือจะ ถักให้เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สวยงาม ถ้ามีฝีมือนะครับ เนี่ยครับ เมื่อได้ใบเตย หอมแบบนี้แล้ว ก็นำมาวางเป็นปมมัดแบบนี้ โดยการใช้ใบเตยครับ ใบเตยนั้นมีความหอมสดชื่นนำไปไว้ในห้องน้ำนำไปไว้ในห้องนอน หรือที่ทำงาน จะได้บรรยากาศที่สดชื่น หรือในรถครับ เนี่ยครับง่ายๆสำหรับวิธีการใช้ใบเตย ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ